แหนแดงที่แก่ตัวแล้วจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเขาอายุ 30 วันเขาก็จะแก่ตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ วิธีที่เราต้องการที่จะชะลอการแก่ตัวของแหนแดงให้เราทำแบบนี้ค่ะ ก็คือแบ่งแหนแดงออกไปเพื่อขยายตัวนะคะ แล้วส่วนที่เราแบ่งแหนแดงออกไป เราก็เติมน้ำปุ๋ยลงไปให้เขา และเราก็ใช้มือแตะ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 เพื่อให้เขาได้มีการแตกตัวนะคะ การที่แหนแดงของเขามีการแตกตัว จะทำให้เขามีการได้ฟื้นคืนชีวิตกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ต่อให้เป็นแหนแดงแก่ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นแหนแดงอ่อนอายุ 7 วัน 10 วัน ก็สามารถที่จะแบ่งไปขยายพันธุ์ได้เลย แต่ถ้าเป็นแหนแดงอายุ 14 วัน 21 วัน เราสามารถนำขึ้นไปเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะไปทำปุ๋ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยแห้ง หรือว่าปุ๋ยพืชสด เรารอให้แหนแดงอายุเยอะๆเลยค่ะ สัก 30 วันขึ้นไป รอให้เขามีการแบบเจริญเติบโตของเขาได้เต็มที่เลยค่ะ ถ้าแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยนำขึ้นไปทำปุ๋ยค่ะ แหนแดงเขาจะมีการขยายพันธุ์แบบ 2 แบบนะคะ ตรงนี้จะเป็นสปอร์เพศผู้เพศเมียนะคะ เขาจะเกิดขึ้นอยู่ใต้ใบแบบนี้ อันนี้เป็นการผสมพันธุ์แบบมีเพศนะคะ แต่อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการขยายตัวแบบแตกกิ่งก้านสาขาแตกใบออกไป ถ้าแบบนี้ก็จะขยายตัวได้เร็วมากค่ะ ต้นไม้ชนิดไหนที่ต้องการพืชอุ้มน้ำที่ต้องการอุ้มน้ำนะคะ ให้ใช้แหนแดงสดไปทำปุ๋ยได้เลยค่ะ แต่ถ้าพืชชนิดไหนที่ไม่ต้องการอุ้มน้ำ นำแหนแดงไปตากแห้งสัก2แดดก่อนนะคะ แล้วค่อยนำแหนแดงแห้งไปใช้งานค่ะ ใช้งานให้เหมาะกับหน้างานของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยพืชสดหรือว่าปุ๋ยแห้ง เอาที่หน้างานของตัวเองใช้งานเลยค่ะ ถ้าใครที่สนใจแหนแดงเอาไปเพื่อขยายพันธุ์ ทักหาครูมัจฉาได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำแก้ปัญหาตามหน้างานค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ